โอ้ยแก ผลวอลเลย์บอล CV ลีกที่ไทยแข่งกับอินโดคือมันมาก
เออจริง
ถึงจะแพ้เซตแรกไปก่อน แต่สุดท้ายเราก็พลิกกลับมาชนะ 3-1 เซต สุดยอด
ใช่เลย คือแบบว่าแอบไปส่องคอมเมนต์แฟนอินโดมา เดือดมากแก โคตรเดือด
จริงเหรอ
เซ็งกันสุดๆอะถึงจะได้ไปเซตเดียวนะ แต่ก็บ่นกันยับเลย
ใช่ป้า แล้วที่ดูคลิปวิเคราะห์เกมกันมา คือโค้ชออสนี่ส่งสำรองลงยกชุดเลยนะตอนแรก อ่ะ มาเมาส์กันเรื่องนี้
จัดไปจัดไป
คือเซตแรกอ่ะ โค้ชส่งสำรองลงเกือบหมดเลย มีน้องนุกนิกณัฐนิชาเป็นตัวเซต
อืมอืม
แล้วก็มีน้องกีตาวรุณี น้องโบกัญญรัตน์เป็นหัวเสา ยูฟ่าดลพรเป็นบีหลัง
แล้วก็มีออมสินสศิภาพรกับโมเมธนัชชาด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ครบเลย คือแบบผลออกมาก็แอบแพ้ไปก่อน 22-25 แก ตอนนั้นใจหายแวบเลย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่เซตสองอ่ะ ชุดเดิมเป๊ะเลยนะ กลับมาชนะเฉย 25-15 เอาสิ
เฮ้ย จริงดิ ชุดเดิมเลยเหรอ
ใช่ เหมือนโค้ชให้โอกาสแก้ตัว แบบลองดูอีกทีดิ อะไรอย่างเงี้ย
โห แล้วทำได้จริงด้วย เก่งอะแต่เซต3นี่คือ โอ้โห บีบหัวใจมาก
จริง แต้มเบียดสุดๆแต่แกเกือบไปแล้ว
คือลุ้นมากจนสุดท้ายต้องเปลี่ยนตัวหลักลงมาช่วยปะ
ใช่ใช่ต้องเปลี่ยนพี่บีมพิมพิชยากับพี่ชมพู่ผ่อนพันลงมาตอนท้ายๆอ่ะ ตอนประมาณ 20-20
อ๋อ ถึงว่า
แล้วก็ชนะไป 27-25 ดิวส์ไปเลยจ้า โหดมากเซตนี้
สุดยอดรอดมาได้ไงก่อน
พอเซต4นี่สบายแล้ว พี่ชมพู่กับพี่บีมลงมาช่วยแต่แรกเลย แล้วอินโดก็เหมือนหมดแรงไปแล้วด้วยมั้ง
อืมอืม
ไทยก็เลยชนะสบายๆไป 25-12 ปิดเกมไปสวย
เยี่ยม เออ แล้วเกมนี้ต้องชมน้องเอ๋ยจิดาภาด้วยนะลิเบโร่อะเล่นดีมาก
ๆ ใช่เลยใช่เลย น้องเอ๋ยรับดีขุดดีมากนิ่งด้วย
แต่ที่ฮาสุดคือคอมเมนต์แฟนอินโดที่แกบอกอะคือเขาบ่นอะไรกันบ้างนะ อยากรู้
โอ้ยโอ้ยบ่นยับ หลักๆเลยคือบอกว่าทีมตัวเองไม่พัฒนาเลยอะเล่นเหมือนเดิม
เอ้า
แล้วก็นักกีฬาหมดแรงง่ายลิเบโร่ก็แบบเป็นจุดอ่อน โค้ชก็ไม่ค่อยเปลี่ยนตัวเลยอะไรแบบเนี้ย
โห แรงนะเนี่ย
แล้วมีแซวเมกาวตีด้วยนะ บอกฟอร์มไม่เหมือนเดิม เหมือนใจไปลิกตุรกีแล้ว555
โอ้ยสงสารเขานะ แต่ก็แอบขำ
ฮ่าฮ่ายังไม่หมดหมด มีคนบอกด้วยนะว่าขนาดไทยส่งชุดที่เขาเรียกว่าชุด 2 ลงมาทั้ง2เซตแรกอ่ะ พวกเขายังชนะไม่ได้เลย
โห อันนี้เจ็บจี๊ด
ใช่ แล้วก็แบบถ้าเจอชุดใหญ่เต็มๆจะเละขนาดไหน โคตรดราม่า
ดราม่าจริง
บางคนถึงกับบอกว่าจะหันมาเชียร์ไทยแทนละ เพราะทีมตัวเองเล่นแย่เกิน เอาจริงดิ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ สุดยอดแฟนคลับ <laughs>
<laughs> ฮ่าฮ่าก็ว่าไปนั่น
โอเค โอเค แล้วแมตช์หน้าล่ะ เราเจอใครนะ
แมตช์หน้าวันที่ 10 สิงหานี้ เราไปเยือนเวียดนามเลยที่นินบินบ้านเขาเลยนะ
โอ้ย ต้องมันแน่ ๆ ห้ามพลาดเลยแมตช์นี้
มันแน่เพราะเวียดนามนี้มั่นใจสุดๆเลยตอนนี้ สื่อบ้านเขาอะบอกว่านี่แหละคือเวลาเปลี่ยนประวัติศาสตร์
โห ขนาดนั้น
ใช่ เขาจะล้มไทยให้ได้ เพราะเขามองว่าไทยอาจจะไม่ได้แกร่งเหมือนเดิมละ แถมสนามแรกก็เกือบชนะเราได้แล้วไง ที่แพ้ไป 2-3 อ่ะ
อ๋อ อ๋อ จำได้ จำได้ แมตช์นั้นก็ลุ้นแทบแย่
คราวนี้เขาเลยจะมาล้างแค้นในบ้านตัวเองให้ได้เลย
โห น่าดูมาก เอ้ย แล้วมันมีเรื่องงงๆ เรื่องรายชื่อด้วยใช่ไหมเหรอ
ใช่ใช่เกือบลืม คือสมาคมประกาศชื่อไปเวียดนามตั้ง 16 คนนะ
ฮะ 16 แต่แข่งจริงใช้ได้แค่ 14 ไม่ใช่หรอ
แม่นแล้ว อีก2คนคือไปเชียร์เพื่อนเฉยๆเหรอ หรือว่าโค้ชออสยังเลือกไม่ได้ว่าจะตัดใครออก งงมากแม่
จริง งงจริง แล้วตกลงยังไงอะ
เขาบอกว่าต้องไปตัดตัวกันหน้างานเลย ก่อนแข่งแป๊บเดียว ลุ้นไปอีก
เฮ้ย ทำไมทำงั้นน่ะ ลุ้นเกิน
นั่นดิ ไม่รู้ใครจะหลุดอาจจะเป็นหัวเสาหรือบอลเร็ว ต้องรอดูหน้างานเลยจริงๆ
โห ติดตามติดตาม ทั้งเรื่องในสนามนอกสนามเลยนะเนี่ย วอลเลย์บอลนี้มันมีเรื่องให้เมาส์ตลอดจริง
ใช่เลยแล้วประเด็นที่น่าคิดต่อคือไอการลองทีมลองผู้เล่นแบบนี้ในขณะที่คู่แข่งเขาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จ้องจะล้มเราตลอดเวลาเนี่ยมันจะเป็นบทเรียนให้เราเตรียมทีมสำหรับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆต่อไปยังไงบ้างนะ
ๆ น่าคิด น่าคิด
ต้องดูยาวๆไป
ฟังคลิปแล้วเนื้อหาโดนใจ ชอบแบบนี้ แชร์คลิปนี้ติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องนี้ได้เลยนะคะ
กดติดตามช่องแบบสั่นกระดิ่งได้เลยครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ